เหม็นแพะจังเลย มาทิ้งไว้ทำไมก็ไม่รู้ ทิ้งไว้ให้เหม็นเน่าเนี่ย น้องเหม็นแพะกันเริ่มนี่ไปนอนตรงนู้นนะฮะ ฮะ เอ้ยอย่าเลีย เหม็นแพะเน่าอย่าไอ้ดำ เนี่ย เหม็นแพะเน่ากันเลยนี่ไปนอนนู่นน่ะ เลย ไอ้ดำกินแพะมาเปล่าเนี่ยมาเลียแม่เนี่ย ฮะ รถมารถมารถมา เนี่ย เก้งรถมาเก้ง รถมาน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น อ่ะ ไป อ่ะ อ่ะ ไป เดี๋ยวรู้แล้วแม่รู้แล้วไม่ต้องมา อ่ะเก้ง อ่ะ ไป อ่ะอีหนู อ่ะอีหนู เนี่ยยังกะกะเลยนะ ยังกะกะเลยพอดีเป๊ะ ไอ้หนูกินข้าวเลยเก้งอย่าไปแย่งน้องนะ เก้งหมดแล้วอย่าไปแย่งน้องนะ อ้าวเสียงใครเห่านู่น เสียงใครเห่าอยู่นู่นอีกแล้ว นั่นไอ้นี่ไปแย่งนู่นต่อไอ้นี่มาแย่งนี่ ไอ้ตัวมาปล่อยแล้วห้อนอยู่นะ นี่มานี่เหรอ โดนเขาแย่งแหละวิ่งเลาะไปนู่นแหละ หมดแล้วจะแย่งน้องไหมล่ะเก้ง นะ เก้งไปแย่งน้องทำไม